ค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาขอนำเสนอ โครงงานนะคะ การทำน้ำยาล้างจานนะคะ จากมะกรูดนะคะ ซึ่งสมาชิกก็ได้แก่นักเรียน ห้า คนนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ อันดับแรกอุปกรณ์ที่จะนำเสนอคือเราจะใช้มะกรูดนะคะ ใช้น้ำมะกรูดในการทำหัวแชมพู น้ำยาขจัดคราบนะคะ กลิ่นมะนาว อันนี้เป็นผงข้นนะคะ แล้วก็ผงฟอง แล้วก็ยังมีสีผสมอาหารอีก วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีกะละมังสองใบ กับทัพพีไว้คนนะคะ แล้วก็มีขวดสำหรับบรรจุด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ ว่าทำยังไงกันบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาคั้นน้ำมะกรูดก่อนนะคะ โดยทำการหั่นแล้วก็คั้นน้ำมะกรูด โดยกรองเอาเมล็ดมะกรูดออกให้หมดนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือเราจะเอาน้ำมานะคะ ตักน้ำใส่กระมังมาแล้วก็ผสมผงฟองนะคะ ลงไปในน้ำนะคะ เราใช้น้ำค่อนข้างเยอะเล็กนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็คนๆนะคะ ให้เป็นฟองเอาไว้นะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำเยอะหน่อยนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะเอากระมังมาอีกหนึ่งใบ เทหัวแชมพูลงไปในกระมังนะคะ หัวแชมพูเราใช้ปริมาณประมาณ เก้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทผงข้นลงไปใน หัวแชมพูที่เราเทเอาไว้นะคะ ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ นั้นเราก็จะ จากนั้นเราจะทำการคนนะคะ ให้เป็นครีมสีขาวๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เนื้อมันก็คนให้เข้ากันเป็นครีมสีขาวๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเราจะเทน้ำยาขจัดคราบหรือสารขจัดคราบลงไปนะคะ ใช้ปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เติมลงไป นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะทำไปทีละขั้นตอนนะคะ คนให้เข้ากันก่อน จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเติมกลิ่นมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำมะกรูดนะคะ โดยจะใช้มะนาวกลิ่นมะนาวประมาณสิบหยดนะคะ หยด แล้วก็น้ำมะกรูดนะคะ ใส่ทีละนิด อ่า ใส่ไปทีละหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะกะเอาความเหมาะสมเอานะคะ ก็เติมลงไป ค่ะ เราก็จะเทน้ำมะกรูดให้หมดเลยนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากัน จะคนให้เข้ากันเลยนะคะ อ่า คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปนะคะ จากนั้นเราก็คนนะคะ ให้ได้เป็นสีของน้ำยาล้างจานนะคะ ดูสีก่อนว่ามันเหลืองสวยไหม ถ้ายังไม่พอเราก็จะเติมสีลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้สีที่เราชอบนะคะ ตอนนี้นักเรียนก็กำลังคนอยู่ อพอหรือยัง ถ้าไม่พอก็เติมอีกนิดนึงค่ะ เติมอีกนิดนึงให้มันสีเหมือนสีของมะนาวนะคะ เหมือนน้ำมะนาว โอเคค่ะ คนต่อเลยค่ะ นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเทน้ำผงฟองที่เราละลายเอาไว้นะคะ ลงไปใส่ในน้ำยาล้างจานที่เราผสมเอาไว้ทีละนิดนะคะ เราจะผสมทีละนิดละนิดจนกว่า เราจะได้เนื้อที่เหมาะสมนะคะ อ่า เติมค่อยๆเติมลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะหมด เราจะเติมทีละนิดจนกว่าจะหมดนะคะ เป็นน้ำจากผงฟองที่เราเอ่อ ละลายเอาไว้นะคะ เทไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำผงฟองเราจะหมดนะคะ เราก็จะได้น้ำยาล้างจาน เดี๋ยวเราค่อยมาดูน้ำยาล้างจานที่สำเร็จแล้วของเราอีกทีนะเบิ่งนะ ตอนนี้นะคะ เราก็เช็คดูเนื้อของน้ำยาล้างจานเราก่อนว่าเป็นเนื้อที่เราต้องการหรือยัง อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบรรจุใส่ขวดต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้น้ำยาล้างจานสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบรรจุขวดกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็บรรจุใส่ขวดเลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ น้ำยาล้างจานนะคะ จากสารสกัดจากธรรมชาติออกมาแบบนี้นะคะ ขอจบ คลิปการทำน้ำยาล้างจานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ